สวัสดีครับ พบกับผมพุทธิพงศ์อุตรศรี วันนี้มีสาระดีๆ มาบอกเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคย คลิปนี้เป็นวิธีการแก้ปัญหาจากคอม PC เมื่อกดแป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ด แต่ไม่มีข้อความ ทั้งๆที่แป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ดยังสามารถใช้การได้ดี มีสัญญาณเข้าไฟ Num Lock คลิปนี้จึงได้จัดทำขึ้นเพื่อแก้ปัญหา สาเหตุอันเกิดจากไดรเวอร์ของคีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์เสียหายชำรุด ระบบการทำงานของคีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์เกิด error ไม่สามารถใช้งานได้ เมื่อกดแป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ด ก็ไม่มีข้อความใดๆปรากฏขึ้น คลิปนี้มีวิธีแก้ไข มีขั้นตอนและวิธีการเป็นอย่างไร ติดตามชมกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราทำการตรวจสอบ คลิกเมาส์ด้านขวาที่ปุ่ม Start หรือปุ่มเริ่มต้น ที่มุมซ้ายด้านล่าง ขั้นตอนที่ 2 ให้เลือกเมนู Device Manager คลิกซ้ายจะปรากฏหน้าต่าง Device Manager สังเกตที่เมนูคีย์บอร์ดจะมีเครื่องหมายเตือน รูปทรงสามเหลี่ยม พื้นสีเหลืองปรากฏอยู่ วิธีแก้ไขสามารถทำได้โดย ให้ทำการดาวน์โหลดไดรเวอร์คีย์บอร์ดจากเว็บไซต์ จากนั้นให้ทำการติดตั้ง และทำการอัปเดต เมื่อทำการอัปเดตเสร็จสิ้น ให้ทำการรีสตาร์ทคอมพิวเตอร์ จากนั้นให้ทำการตรวจสอบอีกครั้งว่าเครื่องหมายเตือนจะยังคงมีอยู่หรือไม่ หากไม่มีเครื่องหมายเตือนรูปทรงสามเหลี่ยมพื้นสีเหลืองปรากฏอยู่ นั่นก็หมายความว่า คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์สามารถใช้งานได้ตามปกติ เป็นอันเสร็จสิ้น สำหรับคลิปนี้ก็คงพอแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า หากท่านใดมีข้อซักถามสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ